แม่พันธุ์ราคาสองหมื่น กับแม่คัน ราคาหนึ่งหมื่น ตัวสีหวายสองหมื่น ส่วนตัวสีดำคางเขานี่หนึ่งหมื่น ดูกันนะครับ แม่สีหวาย คู่กันชนะเงินแสนแล้วก็ให้ลูกชนะเงินแสนมาแล้ว ส่วนแม่ สีดำคางเขานี้ซื้อมาจาก ฟาร์มพม่าอินทรีพยอง โดยค่าตัวหนึ่งหมื่นบาท ตัวสีหวายนี้เป็นเหล่าของ ท่านอาจารย์ทองปาแห่ง ซุ้มสวนปาล์ม อำเภอ เหล่าเสือโก้กจังหวัดอุบลราชธานี